เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ครูไปตรวจฟันตามอาการตามปกติก็มีการขูดหินปูน ขัดฟัน คุณหมอก็แนะนำว่าอายุมากแล้ว เหงือกเริ่มร่นนะคะ แล้วก็มีคราบพลักคราบหินปูน อยากให้เปลี่ยนแปรงสีฟันเป็นนุ่มๆ และให้ใช้ เดี๋ยวนี้เขาจะมีเหมือนเป็นที่ฉีดน้ำ ฉีดคราบพลักหลังแปรงฟันหลังอาหาร เพื่อลดการเกิดหินปูน แล้วก็ให้ดูยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ครูก็ไม่ได้บอกหรอกค่ะว่าครูทำยาสีฟันเอง แต่สูตรหรือวิธีทำจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับครูสุนะคะ สุพรรณวดีศิลารัตน์ครูสอนทำสบู่และเครื่องสำอางอยู่ในกลุ่มปิด เฟซบุ๊ก เรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี และครูยังมี ไลน์ แอดครูสุ และยังมีเพจโรงงานผลิตสบู่รับทำแบรนด์สบู่ by ครูสุ วันนี้ครูจะมาแนะนำครูได้ทำหนังสือหรือชีตเป็นยาสีฟันนวัตกรรมใหม่นะคะ เป็นสูตรน้ำ เพราะอะไร เพราะครูเคยเจอปัญหาบางครั้งเราบ้วนปาก มันแสบปาก แล้วก็ไหนๆเราบ้วนปากแล้ว ทำไมเราไม่แปรงฟันซะเลย เราทั้งๆที่เรารู้ว่าคราบเวลาเราบ้วนปากนะคะ น้ำที่อยู่ในปากเนี่ยมันมีแรงมหาศาลเลยที่จะทำลายเศษอาหารที่ติดตามซอกฟัน ไม่จำเป็นต้องใช้แปรงทุกครั้งครูเลยมีไอเดียว่านึกอยากจะทำยาสีฟันสูตรน้ำเพื่อสนองกับสิ่งที่ครูสงสัยนี้ เลยเกิดเป็นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เดี๋ยวครูจะรีวิวให้ดูนะคะว่าแต่ละสูตรเป็นอย่างไรและเหมาะกับใครตามไปดูกันค่ะเรามาดูกันนะคะว่าหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้าง เราบอกว่าเป็นยาสีฟันนวัตกรรมสูตรน้ำปกป้องล้ำลึก คือยาสีฟันสูตรน้ำนี่ยังไม่ค่อยมีใครทำเท่าไหร่นะคะ ตอนครูขออย.ก็กังวลมากว่าจะผ่านไหม เพราะไม่มีตัวอย่างเลย เราก็จะบอกก่อนว่ายาสีฟันคืออะไร ทำหน้าที่อะไร มีส่วนประกอบอะไร ตามสารบัญเลยนะคะ และเราแบ่งยาสีฟันเป็นสูตรน้ำสูตรเนื้อครีม แล้วก็มีน้ำยาบ้วนปาก เราพูดถึงวัตถุดิบที่ใช้นะคะ จะมีรายละเอียดบอกว่า สารกลุ่มขัดฟัน กลุ่มให้ความชุ่มชื้นฮิวแมคแตน กลุ่มเพิ่มความหนืดเราใช้อะไรนะคะ หาซื้อไม่ยากค่ะ กลุ่มสารลดแรงตึงผิว มีอะไรที่เราใช้ในสูตร แล้วก็การแต่งกลิ่น ละเอียดมากนะคะ อ่าและเรามีการปรุงสารให้ความหวาน สาร active สารให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ตัวช่วยลดอาการเสียวฟัน ส่วนประกอบต่างๆมีอะไร เล่มนี้อ่านแล้วเราจะทำได้หมดเลยนะคะ เรามาพูดถึงเรื่องน้ำว่าน้ำมีหน้าที่ทำอะไรในยาสีฟัน สมุนไพร สมุนไพรบ้านๆเราเนี่ยแหละค่ะว่า มาช่วยเรื่องอะไร มีตัวไหนบ้างที่สามารถมาทำยาสีฟันสมุนไพรได้ และเรามาเริ่มกันเลยที่สูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้เราตั้งชื่อว่า Berry Bright Kids Toothpaste เป็นยาสีฟันสูตรน้ำ เหมาะกับเด็กนะคะ เราก็จะ บอกเลยว่ามีวัตถุดิบอะไร Part A Part B Part C ทำอย่างไร เตรียมสารอย่างไร ขั้นตอนการเตรียมละเอียดมากค่ะ จนจบ เห็นไหมคะ ทำไม่ยากค่ะ สูตรที่สอง เป็นสูตรสำหรับผู้ใหญ่ละ แต่ยังเป็นสูตรน้ำอยู่ สูตรนี้เราออกแบบมาเพื่อความสดชื่นนะคะ สุขภาพดี ในช่องปากนะคะ เราก็จะมีรายการวัตถุดิบ ขั้นตอนวิธีการทำ ละเอียดมากเลยค่ะ ต่อไปสูตรสาม เราเริ่มใช้มิ้นท์มาทำ ก็ยังเป็นสูตรน้ำอยู่นะคะ สูตรนี้จะเหมาะกับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ และผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาด้วยเคมีบำบัดและการฉายแสง รวมถึงผู้ที่มีปัญหาปริทัน แม้แต่เด็กๆ คือสูตรนี้เรารู้เลยว่าเราต้องเติมความชุ่มชื้นเขาเข้าไป ผู้ที่ให้คีโมมาเนี่ย ข้างในปากอะเปื่อยมากเลยนะคะ ถ้าใช้ยาสีฟันธรรมดาทันทีจะแสบ เราก็ต้องมีการให้ความชุ่มชื้นเขา นี่นะคะ ตามรายการนี้เลย วัตถุดิบแต่ละ part เสร็จ ก็มาถึงวิธีการทำ นี่ค่ะ จนเสร็จ สูตรที่สี่ Peppermint Fresh Guard Mouthwash สูตรนี้นะคะ เราจะเน้นที่ Peppermint อาศัยน้ำมันหอมระเหย Peppermint ที่ช่วยป้องกันฟันผุ ป้องกันการแห้งกร้านในช่องปาก เป็น Mouthwash นะคะ ต่อไปเราก็จะมียาสีฟันแบบเนื้อครีม แบบเดิมๆอะค่ะ แบบเนื้อครีม อาจจะมีเนื้อหาซ้ำกับคลาสออนไลน์บ้าง แต่ว่านำมาใช้กันได้นะคะ เพราะบางคนไม่ได้ลงคลาสออนไลน์ครูไว้ ก็ทำตามในหนังสือนี้ค่ะ อันนี้เป็นแบบใส เราทำเองอาจจะใส่ไม่เท่าเพราะว่าในบริษัทใหญ่ๆจะใช้เครื่องดูดสุญญากาศนะคะเวลาทำ ก็เป็นสูตรที่เน้นทำให้เด็ก สูตรใสเป็นแฟชั่นนะคะ แต่ใช้งานได้จริงนะคะ สูตรที่หกสำหรับผู้ใหญ่ สูตรนี้คือบางคนยังไม่ชินกับสูตรน้ำก็ยังนิยมเป็นสูตรนี้อยู่ ปกป้องฟันและเหงือกสำหรับผู้ใหญ่เลยนะคะ เหมือนสูตรน้ำกินนี้แต่นี้เน้นของผู้ใหญ่ผู้สูงอายุลดการเสียวฟัน ป้องกันฟันผุ ป้องกันแก้ปัญหาช่องปากแห้ง สูตรนี้ครูก็ใช้อยู่ค่ะ สูตรที่เจ็ด เป็นยาสีฟันสมุนไพรแล้วค่ะ เน้นใส่สมุนไพร เห็นไหมคะ ทำไม่ยากเลย หลังปกก็จะมีแนะนำหนังสือที่ครูทำนะคะ เป็นไงคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองดูนะคะ เป็นไงบ้างคะหนังสือเล่มนี้ น่าสนใจไหมคะครูจัดรายการราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มี เจ็ด สูตร ชอบสูตรใดสูตรหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็คุ้มแล้วล่ะค่ะ ทำยาสีฟันใช้เอง เราสามารถใส่ฟลูออไรด์ได้ถูกต้อง แล้วก็ใส่ตัวกันการเสียวฟัน ทั้งสูตรครีมและสูตรน้ำในหนังสือเล่มนี้นะคะ ครูขอเลขจดแจ้งจาก อย.ได้เรียบร้อยละ อย่างน้อยก็เป็นหลักประกันว่าไม่มีสารอันตรายใดๆเลยอยู่ในสูตรนี้ และปลอดภัยในการใส่ฟลูออไรด์ใส่ตัวกันการเสียวฟัน อยู่ในโดสที่ปลอดภัย ถ้าไม่อยากลองผิดลองถูกนะคะ ซื้อหนังสือเล่มนี้ไปและลองทำตามดู โปรโมชั่นครูนี่คุยกันเข้ามาบางทีครูอาจจะแถมคลาสออนไลน์ให้คลาสออนไลน์ครูนี่จะเป็นสูตรครีมทั้งหมด คือคลาสออนไลน์นี่เสร็จก่อนหนังสือเล่มนี้นะคะ คลาสหนึ่งมัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ครูจัดโปรโมชั่นอยู่ ก่อนหน้านี้ก็มีแจกสูตรฟรีไปให้ทดลอง ใครที่ทักเข้ามาในเพจเนี่ยทางแอดมินได้แจกสูตรฟรีไปให้ลองดูและ ถ้าเกิดว่าต้องการสูตรอื่นๆก็ ใช้สิทธิ์นั่นเลยค่ะ ติดตามครูได้นะคะ ในกลุ่มปิด Facebook เรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี เพจโรงงานผลิตสบู่รับทำแบรนด์สบู่ by ครูสุ ไลน์แอดครูสุ พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ